โปรโมชั่นใหม่ล่าสุด Swift GL Max Edition ที่มีมาให้เลือกกันถึง 2 โปรโมชั่น กับโปรโมชั่นแรก ดาวน์ 3,999 บาท พร้อมรับสิทธิ์ขับฟรี 90 วัน และโปรโมชั่นที่ 2 ฟรีดาวน์พร้อมแต่งค่ะ
Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะ แอมค่ะ หากคุณกำลังเป็นคนที่สนใจรถยนต์ Suzuki อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของแอมไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากแอมค่ะ และถ้าต้องการพูดคุยสายตรงนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 062-459-1542 หรือ 089-944-1779 และต้องการแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านไลน์นะคะ กดลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้แอมมาพร้อมกับโปรโมชั่น Swift GL Max Edition รถยนต์ Eco Car ราคาสบายกระเป๋า ที่ให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ไม่ต้องโดยสารรถยนต์สาธารณะ ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด -19 กับโปรโมชั่นพิเศษที่มีมาให้เลือกกันถึง 2 โปรโมชั่น โปรโมชั่นที่ 1 เหมาะสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันมากเลยค่ะ กับโปรดาวน์เพียง 3,999 บาท พร้อมรับสิทธิ์ขับฟรี 90 วัน เท่านั้นยังไม่พอ ลูกค้ายังจะได้รับอุปกรณ์มาตรฐานพร้อมใช้งาน และยังได้รับการรับประกันตัวรถเพิ่มถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลด้วยค่ะ โปรโมชั่นที่ 2 เอาใจสายแต่งกันด้วยโปรฟรีดาวน์พร้อมรับล้อแม็ก 15 นิ้ว อุปกรณ์มาตรฐานพร้อมใช้งาน เท่านั้นยังไม่พอ ลูกค้ายังจะได้รับ warranty เพิ่มเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลด้วยค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีเฉพาะที่แอมเท่านั้นนะคะ สนใจโปรโมชั่นแบบไหนเลือกได้ตามใจคุณเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club ให้แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะ เซลอ๋อมแอมขายรถมากว่า 10 ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า 1,000 คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากแอมนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย